ถล่มค่ายนายพลกองแล ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ ยี่สิบสี่ พันตรีอเมริกันสองคนกลับเข้ามาพอดีจ่าดาวเหนือไม่ต้องอธิบายว่าได้ติดต่อส่งข่าวอะไรกันบ้างเพราะทั้งสองคนสามารถที่จะเปิดวิทยุของตัวเองรับฟังได้อยู่แล้ว คุณจะเริ่มงานนี้ยังไงนอสตา คนที่ถูกถามหัวเราะในลำคอแต่แทนที่จะตอบกลับถามย้อนไป เมเจอร์ทำไมที่นี่กลับระเบิดมาถึงมากมายจังล่ะก็นั่นน่ะสินี่ก็เป็นคำถามที่ผมอยากถามคุณอยู่เหมือนกันนะเป็นอันว่าคนถามยังไม่ได้คำตอบอยู่ดี สมมุตินะ สมมุติที่เนี่ยเป็นค่ายฝึกของมันจริงเราจะใช้กำลังคนสักเท่าไหร่ใช้อาวุธหนักเบาอะไรสักเท่าไหร่เราต้องใช้เวลานานสักเท่าไหร่ถึงจะยึดมันได้ คราวนี้พันตรีทั้งสองถึงกับต้องกุมขมับสายตาที่มองกลาดไปทั่วพื้นที่หุบที่เห็นเป็นสีดำสนิทในความมืด บี ห้าสิบสอง ปูพรมเลยเป็นไงเราก็ตายด้วยสิครับเราก็ถอยให้ห่างออกไปก่อนสิเราค่อยกลับเข้ามาใหม่เราก็ต้องถอยห่างอย่างน้อยสิบกิโลเดินออกไปใช้เวลาหนึ่งวันเดินกลับเข้ามาอีกหนึ่งวันพอดีมันสร้างค่ายใหม่เราก็ไม่ต้องให้ บี ห้าสิบสอง มาปูพรมใหม่ถอยไปใหม่วนอยู่อย่างนี้เหรอ อืมมันก็จริงอย่างคุณว่านะว้าวผมนี่โง่ชะมัดเลย จ่าดาวเหนือไม่ตอบอะไรเพราะไม่มีอารมณ์ตลกด้วยเมื่อแกคิดว่าแกโง่ก็ปล่อยให้แกโง่ของแกไปคนเดียวเพราะบางทีแกก็น่าจะทำอะไรในสิ่งที่เรียกว่าโง่อย่างเช่นคราวนี้ได้บ่อยๆอยู่เหมือนกัน ความเงียบเข้าปกคลุมบรรยากาศของสามคนนั้นอีกครั้งพอดีมีสัญญาณวิทยุเรียกมา พี่พวกมันมา เป็นเสียงไอ้วิทย์มันรับหน้าที่ยามสังเกตการบนเส้นทางที่ลึกเข้าไปในหุบที่ยังไม่แน่ว่าจะเป็นที่ตั้งค่ายฝึกหรือไม่นั้นไอ้วิทย์ล้ำเข้าไปเกือบหนึ่งร้อยเมตรจากเสียงผิดสังเกตนั้นเมื่อใช้กล้องส่องกลางคืนตรวจดูจึงพบ รายละเอียดสิคอยก่อนพี่ เรื่องนี้ไม่ต้องบอกทุกคนต้องรู้ว่าตนจะต้องรับฟังข่าวนี้ทางวิทยุพร้อมกับหัวหน้าชุดไปเลยการรับฟังนั้นเป็นการรับฟังเพียงอย่างเดียวหากจะไม่มีการเรียกไม่พูดเป็นอันขาดเรื่องนี้ไม่ต้องบอกทุกคนก็รู้ว่าตนจะต้องรับฟังข่าวนี้ทางวิทยุพร้อมกับหัวหน้าชุดไปเลยการรับฟังนั้นเป็นการรับฟังเพียงอย่างเดียวหากจะไม่มีการเรียกไม่มีการพูดเป็นอันขาดเพื่อป้องกันความสับสน การที่วิทย์รายงานว่าคอยนั้นแสดงว่าเป้าหมายยังอยู่ไกลแต่การที่มันสามารถล่วงรู้ตั้งแต่ระยะไกลนั่นคือขีดความสามารถของมันเอง ทั้งหมดสี่คนนะพี่อาก้าครบเดินมาตามสบายมาตามเส้นทางที่มันไปเมื่อเย็นคาดว่ามันต้องมาที่นี่แน่ระยะห่าง สามถึงสี่ร้อย เมตรครับพี่ จ่าดาวเหนืออ่านแผนออกทันทีแล้วอธิบายให้ลูกน้องรู้ เอาล่ะกูรู้แล้วจะว่าให้ฟัง ไอ้สี่คนเนี่ยมันเป็นชุดเสริมจุดตรวจสำหรับเวลากลางคืนวันนี้มันมาช้าไปหน่อยคงเพราะมัวแต่วุ่นวายกับศพผู้มันหกศพนั่นและสองคนที่เราจัดการไปก่อนแล้วนั้นปกติมันจะถอนตัวมาสมทบกับพวกที่นี่เหมือนกัน งานนี้ผ่านไม่ได้อย่างเด็ดขาดเกมที่เริ่มมาตั้งแต่ไอ้หกคนแรกนั้นต้องดำเนินต่อไปหาไม่แล้วพวกชุดปฏิบัติการจะอยู่ไม่ติดการถูกล่าจะเกิดขึ้นชนิดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เสียด้วยสำหรับที่จะคิดว่าเป็นการแหวกหญ้าให้งูตื่นนั้นเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆจ่าดาวเหนือจึงสั่งการทันที เมเจอร์เรามีเพื่อนมาเยี่ยมสี่คนคุณต้องการไหมโอเคนอสตาผมต้องการเอาละยุทธเล็กเมเจอร์ไปด้วยกันนะไอวิทย์อีกคนงานนี้ห้าคนถ้าเก็บมันไม่ได้เวลาหมาแก่ตายซะ เก็บเงียบหรือเก็บดังพี่ดังให้แม่มันดังสิวะมันคงไม่ได้ยินหรอกนะไงๆก็เอาชนิดที่มันร้องไม่ดังนั่นแหละดีแล้วงั้นเล่นปากมันเลยแล้วกันพี่ก็เรื่องของมึงปกติมึงก็ฉลาดอยู่แล้วนี่หว่าเปียกไอ้เปียกหัวเราะแห่ๆเมื่อถูกยับอย่างนั้นทั้งสองคนที่รับงานลุกออกจากที่ทันทีเตรียมที่จะพบกับพันตรีอเมริกันทั้งสองผู้กระหายเลือดที่ริมฐานลอยนั้นระยะทางของฝ่ายมือสังหารกับระยะทางของเหยื่อสังหารถึงพื้นที่สังหารเป็นแบบสามต่อหนึ่งซึ่งพอเพียงที่ฝ่ายมือสังหารจะเข้าถึงที่แล้วเตรียมการวางตัวได้ก่อน งานนี้ไอ้วิทย์เป็นตัวอะไรในขณะที่สี่คนนั้นเป็นตัวหลัก เอ็ม สิบหก เอ็กซ์ เอ็ม เอ หนึ่ง ที่ติดกล้องส่องเวลากลางคืนและย่นระยะด้วยแรงขยายอีกสิบหกเท่านั้นบัดนี้เปิดสวิตช์พร้อมแล้วเสียงเครื่องกลไกภายในดังเบาๆด้วยพลังแบตเตอรี่แห้งชนิดพิเศษที่ออกแบบสร้างมาโดยเฉพาะจอภาพสีม่วงจางๆช่วยให้เห็นสรรพสิ่งเป็นรูปสันฐานที่สามารถบอกได้ว่านั่นคือต้นไม้นั่นคือก้อนหินนั่นคือเนินดินและนั่นคือคนหมอบหรือคนเดิน กากบาทกับมาตราวัดระยะที่ใช้ในการกะระยะเป้าหมายได้สะท้อนแสงเรืองเหมือนลอยอยู่บนอากาศภาพที่ปรากฏระยะแปดสิบเมตรนั้นคือร่างของคนสี่คนกำลังเดินระยะต่อที่ตามกันมา สามถึงสี่ ก้าว ไอ้คนนำเงยหน้ามองทางส่วนอีกสามคนหลังก้มหน้าบางหันหน้าออกบางเสียงคุยกันชักจะดังเข้ามาทุกทีเพราะความคุ้นเคยกับสถานที่และมีแต่ความปลอดภัยมานานทำให้ทั้งสี่คนนั้นไม่ค่อยระวังในเรื่องที่ควรระวังความจริงที่เคยรู้อยู่แล้วก็คือทหารลาวนั้นมักไม่ค่อยมีวินัยไม่ว่าจะเป็นในที่ตั้งปกติหรือในสนามรบและที่กำลังเห็นอยู่นี้ก็คือประจักษ์พยาน อีกห้าสิบเก้าจะถึงจุดตายสำหรับทั้งสี่คนนี้ที่จ่ายุทธพงศ์ผู้ที่จะเป็นคนเริ่มสัญญาณมือสังหารทั้งห้าใช้รูปหน้ากระดานวางตัวขวางทางเดินเอาดื้อๆงานนี้กะชนเต็มที่ไม่มีการซ้ำสองเป็นอันขาดทุกคนต่างตั้งใจว่าขอใช้กระสุนเพียงหนึ่งนัดเท่านั้นทั้งนี้ด้วยการเอาศักดิ์ศรีฝีมือมาเป็นประกันเหยื่อสังหารที่เดินตามกันมาห่างๆทำให้เกิดช่องว่างระหว่างบุคคลสำหรับการมองจากตรงหน้าเหยื่อรายนำหน้าเป็นของไอเล็กที่วางตัวอยู่ซ้ายสุดเหยื่อรายรองลงมาเป็นของพันตรีคอรินเหยื่อรายที่สามเป็นของพันตรีโรเจอร์และรายสุดท้ายเป็นของจ่ายุทธพงศ์เองไอวิทย์ที่ทำหน้าที่อะไรต้องส่ายปืนไปมาระหว่างคนแรกถึงคนสุดท้ายหากมีการผิดพลาดเกิดขึ้นเขานั่นแหละจะต้องเป็นคนซ้ำจากห้าสิบเก้าเข้ามาที่สี่สิบแล้วก็สามสิบที่มือสังหารยังใจเย็นพอที่จะรอได้ เย็นไว้พวกเราอีกนิดนึง บัดนี้ เอ็ม สิบหก เอ็กซ์ เอ็ม เอ หนึ่ง ที่พาดกับต้นไม้สำหรับการเล็งประณีตมีอาการนิ่งราวกับยึดตรึงให้ติดกับหลักพลยิงที่ประคองก้านลมหายใจกับนิ้วที่พร้อมจะกดลงบนแผ่นไก เขาไม่รู้ตัวหรอกว่าตอนที่ต้องตั้งใจแบบนี้เขายังหายใจอยู่หรือไม่จิตใจและความรู้สึกทั้งหมดเพ่งไปยังจุดรวมของเป้าหมายที่เลือกไว้ไม่มีความคิดอื่นใดเข้ามาปะปนแม้แต่น้อย แล้วระยะเป้าหมายที่เข้ามาจนคิดว่าไม่เกินสิบเก้าแน่ ยิง จ่ายุทธพงศ์สั่งไม่ดังนักเพราะถ้าสั่งดังเกินไปอาจไปกระทบกระเทือนภาพศูนย์พอดีของตนได้ อ้ออ้ออ้อ เสียงปืนทั้งสี่กระบอกดังขึ้นเกือบจะพร้อมๆกันด้วยความเบาจนคิดว่าระยะเวลาที่ห่างกันนั้นไม่มีนาฬิกาชนิดใดในโลกสามารถแยกเวลาห่างกันออกมาได้เสียงร้องที่ไม่ดังนักออกมาเพียงสามเสียงเมื่อกระสุนเจาะเข้าที่ปากของมันพอดิบพอดีจ่ายุทธพงศ์ที่เลือกเอากรามข้างขวาของเหยื่อสังหารเป็นจุดเล็งผลก็คือฤทธิเดชของกระสุนแบบหัวระเบิดนั้นแบ่งแยกกรามมันออกจากร่างไม่มีโอกาสได้ใช้ริมฝีปากแหกปากร้องได้ก่อนเลยไม่มีการซ้ำจริงๆสำหรับงานนี้เหยื่อสังหารล้มลงกองกับพื้นณจุดที่มันโดนกระสุนนั่นเองความช่างคุยของมันก็ยังไม่ได้มีเวลาที่จะมาสั่งเสียหรือสอบถามกันด้วยซ้ำอาก้าในมือค่อยๆหลุดลงไปกองราบกับพื้นเท่ากับร่างของคนที่เป็นเจ้าของตามลงไปทีหลัง เสียดายว่ะไม่ได้ยิงเลยกูเห็นก่อนแท้ๆไอ้วิทย์เป็นคนบ่นเสียดายแล้วนั่งเอามือกอดเข่าปลงอนิจจัง เอานะอย่าเพิ่งเสียดายไปเลยมึงอะเดี๋ยวถ้ามันมาอีกกูยกให้มึงหมดเลยตายสิพี่ เมเจอร์ไปเอาของชำร่วยกัน จ่ายุทธพงศ์ไม่สนใจคำร้องของไอ้วิทย์เดินตามไอ้เล็กที่ลุกไปก่อนเพื่อจัดการเรื่องศพ อาก้ากระบอกนั้นถูกดำเนินการสลายอำนาจศพที่เละทั้งใบหน้าแถมหูแหว่งทั้งสองข้างถูกลากเข้าไปซ่อนในซุ้มไม้ใหญ่ข้างทางอย่างมิดชิดจ่ายุทธพงศ์กับพันตรีโรเจอร์ต้องช่วยกันเคลียร์พื้นที่ตอนนั้นโดยเฉพาะรอยเลือดจะต้องไม่ให้เห็น คราวนี้สองสาวได้ยินเสียงร้องของคน จึงเป็นหน้าที่ของจ่าดาวเหนือที่ต้องบอกว่าคนของเขาเจอกับพวกจีนฮ่ออีกแล้วที่กำลังจะเข้ามาที่นี่เลยต้องฆ่าพวกมันเสียก่อนบอกกล่าวอะไรต่อมีอะไรไม่มากนักจ่าดาวเหนือก็เอนตัวลงนอนไม่สนใจว่าพันตรีอเมริกันทั้งสองนั้นจะนอนหรือไม่นอนตรงไหน สาวจาราที่ออกจะกังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากกว่าสาวจะผือผู้น้องจ้องมองการกระทำของพันตรีคอรินยังไม่วางตาในความมืดนั้นนางเห็นชิ้นส่วนบางอย่างที่พันตรีอเมริกันคนนั้นกำลังยัดลงห่อแล้วปิดใส่ในกระเป๋าข้างขากางเกงนางไม่รู้หรอกว่านั่นคือชิ้นส่วนของคนและดูเหมือนพันตรีคอรินก็ไม่ได้สนใจด้วยว่าจะถูกมองอย่างไรจัดการเสร็จก็เอนตัวลงนอนมาทางด้านปลายตีนของจ่าดาวเหนือนั้นจนพันตรีโรเจอร์คิดว่าที่นอนมันออกจะคับแคบไปก็เลยลงไปนอนกับพื้นดินที่หน้าเพิงหมาแหงนนั่นเอง สองสาวมูเซอร์ดำรู้สึกนอนไม่หลับภาพการตายของคนที่นางคิดว่าเป็นจีนฮอกำลังหลอนอยู่ในประสาทความที่เคยได้ยินเกียรติศัพท์ความร้ายกาจของจีนฮอกับภาพของคนที่ตกเป็นเหยื่อของมันย้อนกลับเข้ามาในสำนึก สองสาวที่นอนกระนาบสองข้างจ่าดาวเหนือมีอาการกระสับกระส่ายจนคนที่นอนด้วยต้องตื่นขึ้นมา เป็นอะไรจะลาจะพือ ข้ากลัวข้าก็กลัวสองคนตอบอย่างเดียวกันจ่าดาวเหนือต้องเอื้อมมือมาลูบหัวเป็นการให้กำลังใจ ก็หลับสิจะได้ไม่ต้องกลัวข้าเห็นพ่อเห็นพี่ข้ามาหาเอาละสิความยุ่งยากเริ่มส่อเขาอีกแล้วชาวเขาทุกเผ่าเชื่อในเรื่องผีเป็นชีวิตจิตใจผีนั้นมีอิทธิพลสูงมากในด้านขวัญและกำลังใจผีให้ทั้งคุณและโทษสามารถทำเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีหรือเรื่องดีให้กลายเป็นเรื่องร้ายได้ ไม่มีอะไรหรอกเขามายินดีกับเราที่เราแก้แค้นให้เขาได้น่ะ ตาฟูเย จะลาคนที่ลุกขึ้นนั่งเรียกชื่อคนที่นางนับถือดุจพระเจ้านั้นออกมาดังๆตาฟูเยต้องฆ่าจีนฮ่อให้หมดเลยนะอย่าให้มันเป็นรังแกข่มเหงใครได้อีก แบบนี้แสดงว่าขวัญและกำลังใจเริ่มจะกลับมาแล้วคำพูดที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นและปักใจออกมาจากน้ำเสียงที่เน้นหนักนั้น แน่นอนข้าจะฆ่ามันเองนอนเถอะนะเสร็จงานนี้แล้วข้าจะพาสองคนไปเที่ยวบ้านข้าเจ้าไม่ไปเหรอ นี่เป็นแผนหรือวิธีเบนความสนใจให้ออกจากเรื่องที่กำลังเขย่าขวัญของสองสาวนั้นให้มาสนใจในสิ่งหนึ่งที่นางก็ให้ความสนใจอยู่ก่อนเหมือนกันนับว่าได้ผลเมื่อสองสาวนั้นยอมจะนอนอย่างสงบกระทั่งเช้าที่ได้เวลาสำหรับการรับส่งข่าวเครื่องบินก็บินมาอย่างเคย